ว้าวกัปตันเรือครับ ทำไมวันนี้กัปตันสวยจังเลย
รอ
ฮะ
รอ
ทำไมวันนี้กัปตันสวยจังเลยครับ
รอรอรอ
โอ้ยสวยจังเลย กัปตันมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับโสด
เหรอ
ขับเรือเก่ง
<laughs> อะไรนะ
โสดขับเรือเก่งครับ
<laughs> บังคับเรือเก่งด้วยใช่ไหม
ก็บังคับเนี่ยผมบังคับให้หยุดแล้วเนี่ย
คล่องไหมคล่องไหมคล่องไหม
ผมบอกสั่งหยุด
บังคับเรือคล่องไหม
ห้อง
บังคับเรือเก่งไหม
เรือเขาบังคับเหรอ
ชำนาญในการบังคับเรือ
ใช่ก็จบมาอย่างนี้เลยตรงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับโอ้หล่อมากเลยเนาะกัปตัน หล่อจนตรงผม ตรงผมประดัด หล่อจนผมตกหลุมรักคุณแล้วแหละตอนเนี้ย
สอบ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  ป๊าดกัปตันคือรอเดี๋ยววะ แล้ว อันนี้วันนี้กัปตันไปไหนครับ
นี่กัปตันจะเดี๋ยวไปจอดอนุสาวรีย์สะพานควายด้วยเดี๋ยวส่งผู้โดยสาร
สะพานควายมีเหรอครับ
นี่ครับ
แล้วก็จอดลงป้ายไหนอีกไหมครับ กัปตัน
จอดลง จอดอยากจริงๆอ่ะอยากจอดลงป้ายพิเศษป้ายหนึ่ง
ป้ายอะไร
ป้ายในใจกัปตันปายอ่ะ
อ้าวชีวิต คุณตื่นหรือยังเนี่ย
กัปตันขับเรือเก่งนะ
ทำไม
ขับเรือเก่งด้วย แล้วก็บังคับเรือเก่งด้วยคล่อง
ขับยังไง คล่องเหรอบังคับเรือยังไง
อย่างนี้ กัปตันไม่เป็น
กัปตันครับทำไมขาสั่นครับนี่คุณกลัวเหรอครับ
เอาดีกัปตันไม่ค่อยได้ขึ้นเรือ 3-4 เดือนแล้ว
ไม่ค่อยขึ้นโอ้โห
เอาพอดีเดี๋ยววันนี้กัปตันให้ลูกมือไหมครับ
โอ้ให้ลูกมือให้ลูกมือโอ้ขาสั่นหมดครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับไป ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว
เพราะกัปตันไม่ค่อยนั่งส่วนมากขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียว โอ้เหลือเกินแล้วนะครับ